สำนักข่าวภูเก็ตไทม์เผยแพร่ภาพคลิปวิดีโอขณะพระสงฆ์ที่คาดว่าเป็นพระธุดงค์ลงไปสรงน้ำทะเลบริเวณชายหาดหนองหานตำบลกะรนจังหวัดภูเก็ตท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนระอุโดยวันนี้พยากรณ์อากาศระบุข้อมูลว่าแม้อุณหภูมิจริงจะอยู่ราว สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาแต่ความร้อนที่ผู้คนรู้สึกได้วันนี้อยู่ราว สี่สิบสี่ องศางานศึกษาวิจัยของดอกเตอร์ฟิโอนาเรนนี่ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความร้อนในบรรยากาศกับอาการป่วยของผู้สัมผัสหรือ เอช อาร์ ไอ ที่ศึกษาในเมืองดูไบประเทศ ยู เอ อี ระบุว่าประชาชนที่อยู่ทั้งในสถานที่ร่มหรือกลางแจ้งเมื่อได้สัมผัสอากาศร้อนที่อุณหภูมิต่างๆกันประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยมีความชื้นสัมผัสในอากาศประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้คนส่วนใหญ่มีอาการดังนี้ หากอุณหภูมิในบรรยากาศอยู่ระหว่าง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาสมองจะสั่งงานช้าลงอวัยวะต่างๆของร่างกายจะทำงานช้าลงและมีอาการเหนื่อยง่ายหายใจเร็วขึ้น อุณหภูมิในบรรยากาศอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาจะมีอาการหมดแรงเหนื่อยอ่อน หากมากกว่า สี่สิบเอ็ด องศาขึ้นไปร่างกายจะเริ่มชัตดาวน์คือระบบการทำงานของร่างกายจะเริ่มล้มเหลวนำไปสู่อาการตะคริวจากการสูญเสียเกลือแร่และเริ่มเพลียแดดหัวใจเต้นเร็วเหงื่อออกมาก หากอุณหภูมิสูงมากกว่า สี่สิบห้า องศาจะเริ่มมีอาการฮีทสโตรกอาการเป็นลมแดดซึ่งเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกได้จนอาจมีโอกาสเสียชีวิตและหากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายจะรับไม่ไหวและโอกาสเสียชีวิตทันทีสูงมากจากภาวะหัวใจล้มเหลว ทั้งนี้งานวิจัยมีข้อแนะนำคือไม่ควรอยู่กลางแดดในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาดื่มน้ำบ่อยๆอย่างน้อย สอง ลิตรต่อวันถ้าออกแดดต้องแต่งตัวมิดชิดกางร่มใส่หมวกสวมแว่นกันแดด ยู วี มากกว่า สี่ร้อย นาโนเมตรเพื่อป้องกันรังสี ยู วี เอ และทาครีมกันผิวที่มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ บวกบวกเป็นอย่างน้อยออกแดดให้น้อยที่สุดห้ามดื่มแอลกอฮอล์หรือกาเฟอีนและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลมากๆเพราะจะเร่งทำให้เกิดอาการเพลียแดดและเร่งการเกิดอาการฮีทสโตรกหรือลมแดดเร็วขึ้นทั้งนี้ควรหลบอยู่ในที่ร่มในอาคารเปิดพัดลมระบายอากาศหากมีแอร์เปิดในอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วจิบน้ำเป็นระยะระยะ